สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วยามเจ้าเจ้า เมื่อเจ้านี่อีแม่เปิ้นจะยะแกงตูนใส่ป่าเจ้า
นี่เจ้าวัตถุดิบของเฮาก็จะมีปลาสดเนาะแล้วก็กำก่อเจ้านี่เจ้าแล้วก็จะมีจะไคร้เนาะขมิ้นหอมขาวหอมแดงเจ้า
นี่เจ้าเราก็จะเอาตูนเนี่ยมาลืบเอาเปลือกตั้งนอกออกก่อนเนาะ
หลังจากที่เฮาปอกตะกี้เนาะอีแม่เปิ้นก็เอาไปล้างทำความสะอาด นี่เจ้าเฮาก็ใส่เม็ดผักป้อมลงไปก่อนเจ้า ตามด้วยจะไคร้เจ้า ตามด้วยขมิ้นเจ้า แล้วก็หอมขาวหอมแดงเจ้า ตามด้วยพริกเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า เฮาก็ตักพริกที่ตำแล้วมาใส่หม้อไว้ก่อน เทน้ำล้างครกลงไป เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าเจ้า เจ้าน้ำเดือดเฮาก็ใส่ตูนลงไปเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาปลามาใส่เจ้าหลังใส่บะเขือส้มลงไปตัวเจ้าด้วยใบกลมก่อเจ้า หม้อเลยเจ้า แกงตูนใส่ปลาของเฮามาเจ้านี่นะเหมาะเหมาะเจ้าหอมสดๆเลยเจ้านี่